มาผ่าบักพร้าวเงินนำกันครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันครับ มาผ่ากันครับ เนื้อมันสิเป็นจั่งใดนะครับ บักพร้าวเงินของเราครับ อื้อพี่น้องเคยเห็นบ่เกิดมาเคยเห็นบ่บักพร้าวน้ำเงิน สีเงินนวลดีดีครับ เบิ่งนะครับ พี่น้องถ้าขี้เตะทุกคู่ทุกคน เฮ้ย แตกปุเลยพี่น้อง เห็นบ่โอ้ยน้ำเต็มเปียเลย อ่า สุดยอดอีหลีครับ มึงนวลมันครับเอา น้องไหลดีอีหลีอู้ เต็มแก้วแล้วครับน้ำเต็มแก้วเลยอ้าวผมเข้าขึ้นน้องเฮาครับ สุด สิพา บักพร้าวน้ำเงินเหรอครับ โอ้ สวยงาม มาพาบักพร้าวเงินนำกันครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันครับ มาผ่ากันครับ เนื้อมันสิเป็นจั่งใดนะครับ บักพร้าวเงินของเราครับ อื้อพี่น้องเคยเห็นบ่เกิดมาเคยเห็นบ่บักพร้าวน้ำเงิน สีเงินนวลดีดีครับ เบิ่งนะครับ พี่น้องถ้าขี้เตะทุกคู่ทุกคน เฮ้ย แตกปุเลยพี่น้อง เห็นบ่โอ้ยน้ำเต็มเปียเลย อ่า สุดยอดอีหลีครับ มึงนวลมันครับเอา น้องไหลดีอีหลีอู้ เต็มแก้วแล้วครับน้ำเต็มแก้วเลยอ้าวผมเข้าขึ้นน้องเฮาครับ สุด สิพา บักพร้าวน้ำเงินเหรอครับ โอ้ สวยงาม